อันนี้ว่ากายฝันของครูนะต้องดูครูนะ เดี๋ยวเอาใจของพวกเธอนะเข้าจมูกครูผู้หญิงเข้าทางซ้ายทางขวาดูดิดูดิจำไว้ดูจำไว้ดูจำไว้ดู เตรียมตัวขัดสมาธิมาสิ ขัดสมาธิได้แล้ว ดูครูเนี่ยที่นั่งเนี่ยจะวาดกายฝันในท้องครูเนี่ย ดูจำได้ยัง จำได้หลับตาลง ผู้หญิงมองที่ปากเข้าจมูกของครูนะทางซ้ายนะผู้หญิงทางซ้าย ผู้ชายมองทางขวาหลับตาลงท่องใจหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใส ต่อไปเรื่องที่ตาของครู ผู้หญิงตาซ้ายผู้ชายตาขวาท่องใจหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใส ต่อไปเรื่องที่กลางหัวของครูจอมสางครูหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใส แล้วก็เลื่อนไปกลางท้องของครูเหนือสะดือ2 นิ้วหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใสจะเห็นดวงธรรมของครูแล้ว ดวงธรรมของครูดูที่ใหญ่ไหมเฮ้ยใหญ่ไหม ใหญ่ไหม ดูให้ดีนั่นแหละดวงธรรม เห็นดวงธรรมแล้วส่งใจนี่ไปกลางดวงธรรมหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใสนึกให้เห็นจุดเล็กใสได้ พอเห็นแล้วตั้งใจนึกให้จุดเล็กใสว่างไป จะเห็นกายธรรมของครูแล้ว ใครเห็นแล้วพยักหน้าบอกหน่อยใครเห็นแล้วเห็นยังดูสิดูสิรูปร่างเป็นไง แต่งตัวยังไงดูสิ มีชฎาไหม นั่งอยู่บนอะไร ในมือถืออะไร เครื่องทรงมีไงบ้าง เครื่องทรงของครูเนี่ยของกายฝันครูมีอะไรบ้าง ดูสิเดี๋ยวจะวาดรูปนะ ใครวาดดีมีรางวัลด้วยวันนี้หนังสือการ์ตูนด้วยลูกแก้วด้วยดูละเอียดดูละเอียด ดูไว้ก่อน ต่อไปวิธีคุยกับกายฝันของครูนะ ส่งใจของเธอเนี่ยมองที่ปากของกายฝันผู้หญิงมองในช่องซ้ายไปทางขวาหยุดในหยุดต่อไปมองให้ตาของกายฝันหยุดในหยุด มองให้จอประสาทของกายฝันหยุดในหยุดมองไปท้องกายฝันหยุดหยุดเห็นดวงธรรม ส่งนี่ไปกลางดวงธรรมหยุดในเห็นจุดเล็กใส พอเห็นแล้วก็หมุนขวาแล้วหมุนขวาหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใส แล้วคุยดูนี่ ท่านกายฝันอย่างเงี้ย ใหญ่กี่วาดร.มนัสอยากรู้ว่ากายฝันน่ะใหญ่กี่วา ดูสิ เดี๋ยวต้องเขียนด้วยนะว่ากี่วาน่ะ ดูให้ละเอียดนะ คุยได้ถามได้หลายเรื่องอยากถามก็ถาม อ้าวใครคิดว่าเห็นได้แล้วจำหน้าได้แล้ววาดได้แล้วลืมตาได้ จับกลุ่ม วาดเดียวก็ได้วาดคู่ก็ได้เอากระดาษมาเอากระดาษมา
อันเล็ก